ยิ่งดีนะคะ คือบางทีน่ะโอกาสมันมานะอย่ารอนะ บอกเลยนะคะ อย่ารอนะคะ เพราะบางทีเราจะบอกว่าเฮ้ยทำไมฉันเริ่มช้าจังเลยนะคะ คนอื่นเข้าไปถึงไหนแล้วนะ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันคลิปที่สองนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่ต่อจากคลิปแรกนะคะ นั่นก็คือนะคะขั้นตอนที่สองนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้รับอนุญาตจากเจ้าของบ้าน หรือว่า landlord นั่นเองนะคะ ให้เรานะคะสามารถเปิดขายอาหารได้จากที่บ้านนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆนะคะ ซึ่งห้ามพลาดเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะก็คือการที่เรานะคะจะต้องนะคะ จะต้องไปลงทะเบียนกับ Council แต่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปลงทะเบียนนะคะ เรานะคะจะต้องมาคิดชื่อนะคะ ชื่อร้านของเรานะ ว่าร้านของเราเนี่ยจะให้ชื่อว่าอะไรนะคะ จะเอาเป็นชื่อเราเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นชื่อที่เราคิดว่าเฮ้ยมันจำง่ายนะคะ Thai Cuisine มันก็จะมันจะเกลื่อนไปนะคะ อย่างของเปิ้ลนะคะ ก็ช่องของเปิ้ลนะคะ ก็จะเป็น Real Thai Cooking นะคะ ซึ่งชื่อนี้นะคะ เปิ้ลตั้งมาได้เกือบ สิบ ปีแล้วนะคะ แล้วก็ได้เริ่มคลุกคลีกับการสอนทำอาหารตั้งแต่แรกเริ่มนะคะ จนถึงปัจจุบันนะคะ เปิ้ลก็ยังใช้ชื่อนี้อยู่นะคะ แล้วก็ในตัวเว็บไซต์ก็เหมือนกันนะคะ ชื่อนะคะสำคัญชะไหนนะคะ ชื่อตัวนี้จะเป็นการบ่งบอกนะคะว่ามันเป็นแบรนด์ของเรานะ มันเป็น branding นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเราเองนะคะ อย่าง Real Thai Cooking เนี้ย ก็เป็นชื่อที่เปิ้ลตั้งขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปสอดคล้องกับโลโก้นะคะ ซึ่งพอเราได้ชื่อแล้วนะคะ เราก็ต้องมาคิดโลโก้ใช่ไหมหนึ่งนะคะ สิ่งแรกเลยคิดชื่อมานะคะ พอคิดชื่อได้เสร็จปั๊บนะคะ เรานะคะก็ต้องไปลงทะเบียนนะคะ กับสภาเทศบาลนะคะ หรือ Council นั่นเองนะ ซึ่งตรงนี้นะคะสำคัญมากๆนะคะ ก่อนที่เรานะคะจะเปิดทำการขายอาหารหรือภาษาอังกฤษก็คือ trading นั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะ trading the business นะคะ เรานะคะจะต้องมีชื่อ และจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนเปิดทำการภายใน ยี่สิบแปด วันนะคะ ถ้าคุณนะคะอยากจะเปิดทำการขายอาหารนะคะ ภายในสมมุติว่าเดือนเมษายนอย่างนี้นะคะ เราก็จะต้องแจ้งเขา ถ้าเราอยากจะขายเร็วๆนะคะ เราก็จะต้องแจ้งโดยฉับพลันนะคะ คือทำได้เร็วแค่ไหนยิ่งดีนะคะ คือบางทีน่ะโอกาสมันมานะ อย่ารอนะ บอกเลยนะคะ อย่ารอนะคะ เพราะบางทีเราจะบอกว่าเฮ้ยทำไมฉันเริ่มช้าจังเลยนะคะ คนอื่นเข้าไปถึงไหนแล้วนะ จริงๆค่ะ ถ้าคุณนะคะจะขายอาหารนะคะ คุณจะต้องแจ้งเขาภายใน ยี่สิบแปด วันก่อนทำการนะคะ ก่อนทำการนะ นะคะ แล้วนะคะคุณจะต้องเข้าไปในระบบนะคะ ไปในส่วนในเขตของที่คุณอยู่นะคะ คุณอยู่เขตไหนนะคะ คุณก็ต้องเข้าไปแจ้งที่เขตนั้นนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะทิ้งลิงก์นะคะไว้ข้างล่างนะคะ คลิปนี้นะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ลงทะเบียนนะคะ ก็เปิ้ลจะแปะคลิปนะคะ แปะ <laughs> แปะคลิป แปะลิงก์นะคะ ไว้ที่ข้างล่างเนาะ เผื่อว่านะคะหลายคนสนใจอยากจะทำเอง อยากจะไปลงทะเบียนเองนะคะ ก็ไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าใครนะคะยังติดข้องนะคะ ในเรื่องของภาษาในการที่จะหาข้อมูลนะคะ ในส่วนของการลงทะเบียนตรงนี้นะคะ เปิ้ลก็รับนะคะ รับเป็นที่ปรึกษา รับลงทะเบียนให้นะคะ และรับดูแลนะคะ ตลอด ตลอดการเปิดร้านเนาะ ก็คือตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จนกว่านะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายๆคนนะคะ จะเปิดขายอาหารนะ เปิ้ลก็จะเป็นที่ปรึกษาให้นะคะ ขัดข้องตรงไหนนะคะ เปิ้ลดูแลให้ได้นะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ถ้าคุณนะคะลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปคืออะไรนะคะ เรานะคะก็พอลงทะเบียนเสร็จปั๊บนะคะ เขาก็จะมีอีเมลตอบรับมานะคะ แล้วเรานะคะก็สามารถนะคะที่จะดำเนินการขั้นการขั้นตอนต่อไปได้นะคะ ในส่วนของนะคะ ในในส่วนของถ้าในในส่วนที่หลังจากที่เราลงทะเบียนแล้วมันต้องมีอะไรอีกนะคะ บอกเลยค่ะ เด็ดมากนะคะ ห้ามพลาดนะคะ ขั้นตอนต่อไปมีอะไรนะคะ อุบไว้ก่อน ต้องไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ความตื่นเต้นไม่ได้มีเพียงแค่นี้ค่ะ เพราะว่านะคะ มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่จะต้องรู้แล้ว detail มันเยอะนะ เปิ้ลบอกบอกไม่หมดนะคะ คลิปแต่ละคลิปเนี่ย เปิ้ลถึงบอกว่าเปิ้ลจะขอนะคะ สั้น ๆ แต่ได้เนื้อๆนะ อย่าลืมนะคะ ใครนะคะที่คิดว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไทยในต่างแดนนะคะ โดยเฉพาะประเทศอังกฤษนะ และไปจนถึงนะคะ สกอตแลนด์นะก็คือ United Kingdom นั่นเองเนาะ หลายๆ คนนะคะ อยากจะมีธุรกิจนะคะ แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน บอกเลยค่ะว่าส่งต่อความรู้นะคะ ให้กับทุกคนแล้วนะคะ ตอนนี้มันอยู่ที่ว่าทุกคนนะคะจะส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่อยู่ในประเทศอังกฤษหรือหรือเปล่าเนาะ อย่าลืมนะคะ แบ่งปันกันออกไปนะคะ คลิปนี้หวังว่านะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่กำลังมองหาธุรกิจนะคะ เกี่ยวกับอาหาร โดยเฉพาะคนที่มีฝีมือทำอาหารอร่อยนะคะ หรือว่าคุณก็ทำได้ สามีคุณก็ทำได้ทำไมนะคะ คุณจะไม่หารายได้จากการทำอาหารล่ะคะทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปต่อไปนะคะสำคัญมากๆนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมค่ะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ Apple Passion นะคะนะคะ ในส่วนของ Facebook นะคะ แล้วก็ในส่วนของ YouTube ก็ Apple Passion เช่นเดียวกันค่ะ หรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือจะเป็น Apple Real Thai Cooking นะคะ ในช่องของ YouTube เนาะแล้วก็ Facebook นะคะ Real Thai Cooking Takeaway นะคะจะไงนะคะก็อย่าลืมกดติดตามคลิปต่อไปค่ะสำสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ